สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับช่อง Anitha Channel จากใจคนที่เคยติดสารสเตียรอยด์หน้าที่เคยพังสิวโทรมหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวย่นนะคะ ใช้ครีมตามกระแส สภาพผิวหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีทั้งสิวอักเสบสิวอุดตัน สิวหัวหนอง แล้วก็ไม่มีพื้นที่ว่างของใบหน้า แม้แต่นิดเดียว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรักษาของเฟิร์นเลยนะคะ ง่ายๆเลย ปัจจุบันหน้าเฟิร์นดีขึ้นมากๆ เพราะเนื่องจากเฟิร์นใช้สมุนไพรในการมาร์กหน้า สูตรต่างๆที่เฟิร์นได้แชร์ไปนั่นก็คือผ่านการที่เฟิร์นเตรียมหรือว่าทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้สูตรไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะเห็นผล ไม่ว่าจะเป็นสูตรธรรมชาติ หรือว่าสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะ เฟิร์นก็ได้ทดลองมาเรียบร้อยแล้ว ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสิว และก็การที่หน้าของเราเนี่ยติดสารสเตียรอยด์ให้หายเป็นปกตินะคะ อันนี้คือหน้าปัจจุบันที่เฟิร์นแบบล้างหน้าแล้วก็คลีนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าฉ่ำมาก อันนี้ก็คือผิวหน้าตอนมาร์กหน้าเสร็จนะคะ แบบล้างหน้าแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เฟิร์นลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ